สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องอาม่าลงทุนอาม่า Invest นะคะ การเงินการลงทุนคือเกมที่ใครก็เล่นได้ค่ะ แต่วันนี้นะคะอาม่าจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ คุยนะคะในเรื่องของการผ่อนบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้กระแสร้อนแรงกันอย่างมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยนะคะ พอเห็นอยู่บ้างนะคะ ก็คือจะเห็นข่าวคราวนะคะ ก็คือว่าจ่ายไปเนี่ยก็คือตัดดอกเบี้ยหมดเลยนะคะ ไม่มีการตัดเงินต้นเลยนะคะ แล้วสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่จะครบสัญญาคือผ่อนมาแล้ว สาม ปีนะคะ ดอกเบี้ยอาจจะต้องมีการปรับนะคะ แล้วก็กำลังจะคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันจะรีไฟแนนซ์หรือว่าจะเลือกรีเทนชั่นดีนะนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ อาม่าเนี่ยก็นำข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ให้เพื่อนๆพิจารณานะคะ ว่าจะเลือกรีไฟแนนซ์หรือว่า รีเทนชั่นดีนะคะ โอเค เรามาดูในเรื่องของการรีไฟแนนซ์กันก่อนเลยนะคะ การรีไฟแนนซ์เนี่ยก็คือจะเป็นการย้ายนะคะ สินเชื่อจากธนาคารเดิมนะคะ หรือว่าธนาคารที่เราขอสินเชื่ออยู่ปัจจุบันไปธนาคารใหม่นะคะ โดยมีการพิจารณาดูในเรื่องของโปรโมชั่นและดอกเบี้ยเรียบร้อยแล้ว เราก็คือคิดว่าเราจะรีไฟแนนซ์นะคะไปธนาคารใหม่นะคะ แต่การรีไฟแนนซ์ไปธนาคารใหม่เนี่ยนะคะ เราก็จะต้องมีการยื่นเอกสารใหม่นะคะ แล้วก็มีการเช็คเครดิตบูโรนะคะ แล้วก็นะคะจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือจะมีค่าธรรมเนียม ค่าประเมินบ้าน ค่าจดจำนอง ค่าอากรสแตมป์นะคะ ซึ่งการรีไฟแนนซ์นะคะ จะเหมาะกับคนที่นะคะมีเครดิตการเงินที่ดีนะคะ ประวัติดีนั่นเองนะคะ ก็คือจะช่วยนะคะลดดอกเบี้ยนะคะ โดยเฉลี่ยนะคะจะอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ แต่ว่าในส่วนของการ retention นะคะ คือเอ่อจะขอลดดอกเบี้ยกับธนาคารเดิมนะคะ ก็คือเพื่อนๆนะคะที่มีสัญญากับธนาคารเดิมอยู่ก็ลองโทรเข้าไปสอบถามนะคะ ว่าปัจจุบันเนี้ยทางธนาคารนะคะมีโปรโมชั่นนะคะ หรือว่ามีแคมเปญอะไรนะคะที่พิเศษแล้วก็รองรับนะคะในเงื่อนไขของ retention บ้างนะคะ ก็โทรเข้าไปปรึกษาธนาคารที่เราทำสัญญาอยู่ได้เลยนะคะ การ retention เนี่ยนะคะก็คือดีก็คือตรงที่นะคะ ไม่ต้องยื่นเอกสาร ไม่ต้องเช็คเครดิตบูโรนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนะคะ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเหมาะสำหรับนะคะคนที่นะคะมีภาระหนี้เยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะนะคะอาจจะลดดอกเบี้ยนะคะเฉลี่ยไปได้นะคะประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ซึ่งรายละเอียดที่อาม่าแจ้งมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็คือจะต้องดูเงื่อนไขแล้วก็ธนาคารนั้นๆอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็นำข้อมูลไปเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณานะคะ ว่าจะเลือกทางไหนนะคะ สรุปนะคะ ถ้าดูจากข้อมูลที่อาม่าได้กล่าวไปแล้วนะคะ อัตราดอกเบี้ยนะคะที่ลดได้จากการรีไฟแนนซ์เนี่ยนะคะจะทำให้เราเนี่ยได้ดอกเบี้ยเฉลี่ยที่ต่ำกว่าการรีเทนชั่นนะคะแต่ก็จะมีนะคะในเรื่องของการตรวจสอบเครดิตบูโรเพิ่มเติมนะคะแล้วก็การยื่นเอกสารรายได้ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆนำไปพิจารณานะคะว่าจะเลือกทางไหนดีนะคะส่วนอาม่านะคะแนะนำให้เพื่อนๆหาข้อมูลเยอะๆนะคะหลายๆธนาคารแล้วก็นำมาเปรียบเทียบนะคะว่าวิธีไหนนะคะที่เราทำและเราได้ประโยชน์สูงสุด แต่ที่สำคัญนะคะเราต้องดูเนี่ยนะคะว่าเงื่อนไขนะคะของธนาคาร ที่เขาให้เรามาเนี่ยเราต้องประเมินตัวเองก่อนนะคะว่าเราสามารถทำได้ตามเงื่อนไขที่ธนาคารเขาแจ้งมาหรือไม่นะคะตรงนี้ก็สำคัญนะคะเพราะว่าถ้าเราทำไม่ได้มันก็อาจจะมีปัญหาตามมานะคะถ้าอย่างนั้นฝากเพื่อนๆนะคะเช็คข้อมูลนะคะอย่างถี่ถ้วนเป็นกำลังใจให้ค่ะฝากกดติดตามช่องอาม่าลงทุนอาม่า Invest สวัสดีค่ะ